เต้นิดหน่อย
เออเดี๋ยวนะ
อืมได้
อันเนี้ยพี่เอ๋ตักไว้ให้คือคือคือแบบว่าถ้าไม่เผ็ดอะเอาเติม
อ๋
ค่ะ
อ่า
อ
อ๋อ
แต่ว่าที่เราจะคลุกไปกับข้าวเนี่ย
ซานนั่งไหนนั่งนี่ลูกมา
อ่า
อืม
อ่ะซานนั่งนี่
โอเค
อยากไปนั่งไม่พอ
แค่นี้
นั่งพอ
อ๋อ ไม่เป็นไรนั่งตรงนี้ก็ได้
อันนี้คือสามสามจาน
มันจะจะหลุดเฟรมนั่งก่อน
มันเล็กจัดมากเลยอะเต้
สามจานเลย ใครจะเป็นคนคลุกเอ่ย
นั่งก่อนที่รัก เออ
อ่า โอเค
อ่า
อ่าเจ้ชุดเจ้พร้อมอ่ะเจ้เป็น
เราก็
อ๋อ
คนคุกสิไม่แป๊บนึง
อ่า
อ่า
นะ
อ่า
คือมันอ๋อไม่เผ็ดมากใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ ลองลองลองดูแต่น้อยก่อน อันนี้คือสาม
นี่นะคะใส่
สามจานนะคะ
ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
เราก็จะแบบใส่น้ำปลาไปนิดนึง
ใช่ ใส่น้ำปลาใส่พริก อันนี้มันคือข้าวคลุกน้ำพริกไปนานะคะทุกคน
อ่า ข้าวคลุกน้ำพริกไปนา น้ำพริกไปนาเนี่ย
อ่า
จะเป็นสูตรแม่โสภา
ใช่เป็นสูตรแม่โสภา
ค่ะ เราจะคลุกให้เข้าเข้ากันเลยอ่า
แม่โสภาที่
ไม่ต้องกลัวเจ็บครับ
น่ารักมาก อ๋อ ก็คือแบบคลุกไปเลย
ใช่ใช่
คลุกได้เลยให้แบบ
ใช่ไหมคะ
เต็มที่
อ๋อ
สีสันสีสีสันแบบ
เลยใช่เต็มที่เลยครับ
เหมือนเวลาพี่พี่
อ๋อ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวอ่า
โกรธหัวหน้าพี่อ่ะ
ใช่
อ๋อ
เอาไปใกล้ๆ
เออ
ใช่
ไปก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่า โอเค
เหมือนเวลาเราเราโกรธพี่เอกนะสิคะ
จะได้ถนัด
ใช่
อ่า
ไม่ได้คลิปนี้ตัดต่อไม่ได้นะ
ใช่
เออว่าเราตัดเสียงออกนะเออ
ได้ค่ะ น้ำแข็งก็มีนะคะ
อ๋อก็คือคลุกอย่างนี้นะคะทุก
อ่า
ใช่ใช่ใช่
คนเออ
ใช
เออ่เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่าแม่งชุดได้ซะด้วย เออ เออ อ่า โอเค อ่า ตามนี้ตามนี้ ใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็คลุกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ให้มันให้มันเข้ากันทั่ว
อ๋อก็คือจะนิ่มจะแบบอะไรจะเละอะไรวะ
ๆใช่ให้มันเข้ากันทั่วๆแล้วเดี๋ยวเราเอ่อจะผสมกับเชียงโอเค
โอเคเลย
แล้วก็ เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกคลุกทีเดียวเลย
อ่า ได้ได้ค่ะได้ค่ะพี่
อ่า อันนั้นมันน่าจะเผ็ดนิดเดียว
อ๋อ
อ๋อ
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวกลัว
อ่า อ่านี่นะคะ
อ่า แล้วเราก็เอานี้ขึ้นเข้าไป
อันนี้คืออะไรนะคะพี่
เออเป็นเชียงปลาสลิดหั่นเต๋าอ่ะ
กุนเชียงปลาสลิดหั่นเตาเอามาโฆษณาให้พี่เขา
ใช่
อ่า
อ่า นี่ค่ะ ได้ที่
เพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ
จุดโต
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัมใช่ว่าอร่อยจัง
เหมาะมากกับผู้ติดตามสามล้านคน
ใช่ถูกต้องเออ
ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ
สามล้านจริงนะมึง
อ่า
เฮ้ย
จริง
อ๋อ
ก็คือตักใส่นี้แล้วคว่ำเหมือน
ตักแล้วก็กดกดอ่าแล้วก็กดกด
อ๋อกดโกด
feel ข้าวมันไก่เจ๊
เฮ้ยฉันชอบ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
feel ข้าวมันไก่
อ๋อ
ข้าวมันไก่
ได้ก็คือกดกดเพื่อที่ให้วาง
อ่า ได้เป็นรูป
เออ
รูปถ้วยสวย
อ๋อ
เออ
สามถ้วยอ่ะ
ๆ อ่า
อ่าอ๋อก็คือ
ไม่พอไม่เป็นไรข้าวมีอีกนะคะคลุกใหม่ได้
อ๋อ นี่นะคะทุกคนก็ทำไป อ่ะแล้วก็ยังไงคะ
แล้วก็ควับควับไปตรงกลางตรงนี้
อ่ะ ก็ไปตรงกลางตรงนี้นะคะทุก
จานคือจานแรกอีก
อ่า
คน
แล้ว
อ่า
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 โอเค อ่า
อ่า
หุยสวย
ต้องอันนี้เอาไหม
คน
โอเค
ได้ไหม
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้เราก็จะได้ไข่ต้มหนึ่งหนึ่งฟอง
เออ ค่ะ
อ๋อ
อ่าเรา
อ๋อก็คือก็มีเครื่องเคียงเนาะ
อ่าเรา ลองทำเองเลยค่ะ ลองทำเองเลย
เออก็จะบอกว่ามันก็มีเครื่อง
อ่าเราก็จะวาง
เอา
เคียง
อ่า อ่าหนึ่งฟองแล้วก็แยกแยกออกมาอ่า
วิธีทำเอาเอาข้าวเยอะไหม พูดหรอ
ไม่เยอะค่ะแยก
อืม
สงสารเนาะสงสารพี่เอ๋มาเจอพวกเราเนี่ย
น้องอุตส่าห์ลดไปได้นิดนึง
ไม่เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ออฟฟิศ
โอเคแล้วก็แล้วก็จะมีอ่าอันนี้ชอบเดี๋ยว
ลองวางได้นะคะ
นี่อ่าแล้วก็จะจัดจานให้สวยงามนะคะ
ทำง่ายๆก็แล้วกัน อ๋อ
อ่านี่ได้อร่อย แล้วก็มีเอ่อไข่เจียวหั่นฝอยนะคะไข่เจียวหั่นฝอยจะวางตรงไหนก็ได้อ่าให้สวยงามอ่าแล้วก็ดูให้สวยงาม
อันนี้ นี่
แล้วก็มีปลา
อันนี้ปลาอะไรนะพี่
ประมาณ จะเป็นเอ่อปลาสร้อยค่ะปลาสร้อย
อ๋อ
เขาเรียกอะไรปลากระดีหรือปลาสร้อยพี่เอ๋
ปลากระ บ้านหนูเรียกปลากระดี
เออปลากระดีปลากระดีปลากระดีอ่าวางสักสามตัวก็ได้
นี่นะคะทุกคน
ชอบไหม
ว้ายฉันกินปลาไปหมดแล้ว
เอาเล
ไม่เป็นไร
โอเคแล้วก็จะมีอ่า
ยอ่า
แตงกวา
ผักอ่าแตงกวา มีมีมะม่วงซอย
อ่าค่ะ
มีมีกะปิไหมคะจะกินมะม่วงปลาหวานแล้วนะ
เออ
มีกะปิค่ะ
เอ
อ่ากะปิก็มา
กะปิกะปิกุ้งนากะปิกุ้งนาของ
อ
อุ๊ยเสียดายอ่ะมันเนี่ยอ๋อ
สุพรรณหอมอร่อย คนแพ้
เสียดายของเขามันเหมือนข้าวคลุกกะปิเข้าไปทีทีแล้วนะพี่เนี่ย
คนแพ้อาหารทะเลทานได้
เออ
อ่ามันจะคล้ายๆกัน feel คล้ายๆกัน
ใช่ป่ะถ้าใช่จ้ะ
อ่าอุ้ยสวยงามมาก
ใช่ปะ
อ่า
เลยใช่ค่ะ
เย่เย่
ค่ะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่จัดเลยค่ะเดี๋ยวเอ๋จะปัก
นี่ค่ะ
อ๋อ
ผักโขมมาให้ เดี๋ยวถ่ายรูปทีเดียวเลย
หนูบอกโอเคมึงไปหามาเออมึงไปไปบุ๊กวันมา
อ่า
คิดดูคิดดูคนที่บ้านถามว่า
ครับ
ไปที่พักที่ไหนนะเอ้ยจำชื่อไม่ได้เลยอะเพื่อนบอก
มันมากับตัวและวิญญาณ
พรุ่งนี้กลับกี่โมงแล้วเอ้ยจำไม่ได้เหมือนกันเออเราไปเที่ยวไหนมาเอ้ยไม่รู้เลย
ตาม
ก็ดีแล้วที่มาบ้านสวนแม่ก็เหมือนได้นะ
ใช่
ใช่
บ้านผมก็เหมือนบ้านคุณอยากมาก็
เหมือนกลับบ้านไงเหมือนเอ
ใช่
มากันนะเรา
อใช่
พี่ไม่รู้เหรอมันคือแผนหนูเว้ย
อยากชอบกินเราก็ทำปรุง
เออ
แผนหนูเลยพามาเที่ยวจังหวัดนี้
นี่ตัก
คุณอีฟคุณไปตักน้ำ
อ่า
มามามาหนูตักให้หนูตักให้
มาฉันจะได้ถ่ายรูปใช่ค่ะ
อันนั้นตักก่อนเลยเอาชามะนาวเลย
แล้วเราก็ยกขึ้นแบบนี้ถ่ายรูปของทุกคนแล้วเราก็จบการถ่ายทำไปตัดคลิปมาสวยๆเลยนะคุณเนาะ
อันนั้นตักก่อนนะ
เออได้
แต่ยังเพิ่งไหนยังไม่มีน้ำเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อจ้ะ
ไม่มีน้ำ
ดีจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเขามีชามะนาวให้ด้วยนะ
แสดงว่าที่พวกพี่ทำแบบนี้มันเป็นเรื่องของความชอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
นอกจากไอ้แบบมันทำธุรกิจแล้วอ่ะมันก็ต้องมีความชอบด้วยเนาะไม่งั้นมันก็จะรู้สึกแบบดาวในวันที่มันแย่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่รับ QR พร้อมเพย์ไหมคะหรือเครื่องรับบัตร
ฮะ กำลังจะขายงานใช่ไหมอ่าโอเค
กำลังจะขายรู้กำลังจะขาย
เออกำลังจะขายงานเออเสาร์อาทิตย์ใครเขาทำงานเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้
อืม
เออค่ะอ่ะฉันมาให้ไวให้ว่องให้ไวให้ว่องแต่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราพูดเรื่องชีวิตการแต่งงานอะ
คืนนี้กูไม่ต้องนอนแล้วฟังไม่อยู่นั่นแหละ
ไม่มีอะไร เดี๋ยวถ้าร้องไห้จะมาร้องไห้ให้ให้เห็น แต่ยังไม่ถึงขั้นร้อง
ไปไปปลุกพี่ พี่เอาช่วยหนูฟัง
เอออะ
ทำได้ค่ะ
ยกค่ะ
อันนั้นหน่อย
ระวังน้ำหกนะคะ
ไม่ วางได้ไหมถ้าเรายก
ได้โยกเดี๋ยวจะหก
อ๋อ
ใช
อ๋อโอ่เค
เอาแต่แล้วแต่ถนัดเลย
ทำไมบอก
ใช่ไหมเนี่ยทุกคนค่ะ
แล้วแต่
เอาแล้วจะหางานยากอีกแล้ว
ยกสิคะ แต่อีกยกค่ะลูกเออ
ผมแล้ว ไม่มีผัวอ๋อ
สมมติว่าเรากำลังไปเสนอเซ็นนายนายคะเซ็นค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เมนูเซตที่น่ากินมาก
ข้าวคลุกน้ำ
ๆชื่อข้าวคลุกน้ำพริกไปนา จากครัวบ้านพี่เอ๋พี่โจ เฮ้ย
ไข่ตะพุดไหมล่ะ
ไผ่ตาพุดโฮมสเตย์จ้าทุกคน
เออ พรุ่งนี้จะกลับก็จำชื่อไม่ได้
จำ เดี๋ยวลงรีวิวให้ อ่า ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกันค่ะ
ไปผู้ติดตามสามล้านเอาจริงผู้ติดตามเยอะมาก
เออ
TikTok อ่ะสามล้าน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเขาหาช่องไม่เจอ
ไอที่ปิวครั้งที่แล้วก็มาแต่งตัวอย่างเงี้ยแหละ
ขอบคุณค่ะ เออ